ท็อปหายากเกิน
อ้าวก็หายากก็ทีเดียวอ่ะใส่ทีเดียวไงอื่นก็ขายไปก่อนไง
พี่ไม่เคยขนาดเซิร์ฟเถื่อนพี่ยังไม่เคยเห็นท็อปพีแขกสักทีเลย
เอา
400 เท่าไหร่วะ
ไม่ บัตรมันตกยากจังเลย
500พี่500
500เลยเหรอแล้วมันของเซิร์ฟดีเปล่ามันเวอร์เปล่า
500 ไม่เวอร์ไม่เวอร์เว็บใส่ของมันมีอยู่สามระดับจริงพี่
ส่วนมากพี่เห็นแค่นั่นแหละ300 400 300กับ400แค่นั้นแหละ
ใส่ทีก็ใส่ดีไปเลย
มันเหมือนไอ้นี่เปล่าพี่เบสเหมือนอะไรนะไอเจดอะที่มันมีอะไรนะมีที่พี่เบสบอกว่าอะไรนะมันมี adventure มีอะไรนะ
เซิร์ฟเวอร์เลท
ที่มันมีเป็นระดับอะ เออนั่นแบบนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออคล้ายๆอย่างนั้นอะ
ล่างกลางสูงอะไรเงี้ย
ใช่มีอยู่สามระดับแล้วแต่ละระดับก็จะมีแบ่งไปติดอย่างอื่นไง ก็คือถ้าไปติดคีย์อย่างเงี้ยระดับของมันจะเช่นตาม ในของมันอย่างเงี้ยอาจจะเป็นระดับว่า400ใช่ไหมแบ่งไปติดคีย์อาจจะเหลือ350ประมาณเนี้ย
อ้าวได้บัตรสองใบ
บัตรมัน drop ยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้อยากไปไหมไปหาบ้านหนูไปด้วย
เดี๋ยวก็ลงพี่ลงรายวันกับยิวอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวถ้ามันยังไม่ครบสามก็ต้องลงให้ครบสามอ่ะหาบัตรก่อนค่อยลง พรุ่งนี้ก็ยังทัน
หนูขาดอีกใบหนึ่งเดี๋ยวไปหากัน แต่ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่านะตัวนี้
เอาจริงนะ <laughs> คือ อีเล อีเลสอะต้องหาอะไรที่มันไม่ใช่พระ
ไม่ได้
มอนมันถึงจริง
ก็ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีพระตาย
ต้องหา damage ที่ฮิวได้อย่างเช่นแบบกาลีอเดปอย่างเงี้ย
เออ
ไม่นี่สิเซียน
คือ โอ้ ขนาดตอนเนี้ยผมอยู่กับเฟิร์นอะยังหนักเลยนะพี่ มัน <laughs> มันถึกอะ
ก็มอน60มันก็ต้องถึกสิมั้ง
ไม่ใช่หมายถึงก็ใช่มันก็ถึกนั่นแหละ
รายวัน60ขอคนผ่านผง2จะผ่าน3ให้
โอ้โห
บัตรจงมา
เฮ้ยมีส่งเฟซด้วยเฟิร์น
โอ้ย เอ้ยโอ้โหนี่แม่งเสือกได้อีก เฮ้ยหมากูหมดเนี่ยเมื่อไหร่วะเนี่ย ช่างมัน
หมาอะไรอ๋อหมาคือ
ติหายไปไหนว่าอยู่ เอ้ย ก็อยู่นี่หว่าทำไมไม่เก็บวะ
ที่ตั้งไว้เท่านั้นมันเก็บเอา
ก็ตั้งแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่รู้พี่
แปลกเลย ด้านไหนต่อ
เฟิร์นสู้ๆนะมอนมันถึกเกินไปว่ะ
เจอตัวอะไรเนี่ย
ตอนนี้อยู่ด่านเนตหมาที่มันเป็นด่านที่มอนออกมาเยอะที่มันมีสามทาง
อ๋อ
มอนออกมาเรื่อย
ก็ต้องรอรวมแล้วค่อยนี่ใจเย็น รวมแล้วค่อยใช้ skill
ๆเยอะหนักแล้วนะแต่ฆ่าเรื่อยๆก็ได้ดาบมาเรื่อยๆ skill
ไอ้นั้นยังไม่ออกมาเลยว่ะกอนโนว่า
เออวะ
โคตรแพงอ่ะ EM 1000% ว่าแล้วครูเสดใส่กันพาราใส่กัน
อวตารทีแล้วกดใช้นะโอ้โห ไม่ต้องเสียความแรง
ล้านไม่รู้อะ พันกว่าเปอร์เซ็นต์บวกหมื่นกว่า บวกบนล่าง 50,000 จี ขั้นต้น
ก็จะท้าใส่ไม่คุ้มผมไม่ใส่ ดาบใส่ก็ไม่คุ้ม เพราะว่าทีมันน้อย มีเนี่ยกาลีอ่ะกาลีธนูเนี่ย ธนูที่ไม่ใช่อาร์ตอะ
เฮ้ยอาร์ต
ยังไงก็ขึ้นล้านทุกคนอยู่ดีแหละ
เยอะทั้ง P ทั้ง M นะ มันสมดุลกัน
ก็รู้ว่าขึ้นล้าน
ยังไงก็ขึ้น
หมายถึงว่า
ไม่
นี่แหละ
หมายถึงความคุ้มไงฮะ
คือ สไนอย่างสไนอ่ะ P มันจะเยอะ แต่ M น้อย
เออ
นี่คือ
อ๋อ
ทั้ง P ทั้ง M แม่งสมดุลกันหมดอ่ะ อย่างตอนเนี้ยผมอ่ะ เกือบ 20,000 M อ่ะในเมืองนะ
โห
P นี่18,000
อ้าวทำไมล้มเหลววะ
ก็ต้อง 200 คอมโบ
พันเกิน 200 combo อ๋อ
ไม่ช่วยอ่ะ
ไม่มีอะไรอยู่แล้วกล่องพวกเนี้ยแค่หินกับเงิน
เออทำไมไป
อืม
มาโทษนะเลยจะตบเขาหลุด
มันไม่มีอะไรหรอก
อยู่แล้ว
ไม่เคยสังเกตนะตอนเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยไม่เคยดูเลย
ไม่เคยลงเลยไงหรือไง
ไม่เคยลงเลยครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เพจอะไร
Invisible Expedition Seal
Status
Status
นำ กากสุดอันนี้ แบบ low สุด
โอ้โห ด่านตีโกเลมไฟ แม่งเลย
เฮ้ยแท่นไกลนะเว้ยรุดดูให้ดีแท่นไกลมาก
เห็นแล้วพี่
แล้วนี่ก็แบบโลสุด160เนี่ยมันต้อง180 180ระดับกลางมั้ง
ดูเลย04โซนครับก่อนซื้อ
ที่นั่นเป็นไรมันเนี่ย เมาเหรอ
แล้วเมื่อไหร่มันจะมีลาวาให้ขึ้นมาเปิดออกมาแล้ว สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว เจ๊ตอนโดนติดไฟนะเนี่ยเสาลมบัฟต้องมีแล้วอย่างนี้
เบิร์นไม่ค่อยแรงเท่านี่หรอก
เล่นมีดีไงดี
นี่ยังไม่ได้ถอดเพจเลยนี่หว่า
เสาลมบัฟโดนตัดหายแล้วเปิด อ๋อเฮ้ย ที่ไหนจะขึ้นก็ขึ้นวะลาวา ใช่เหรอเออมันจะเปลี่ยนก็ได้ถ้าพูดถึงเหรอ อะไร คนมันเป็นอย่างนั้นอยู่ตีไฟทีเราตายก็ บังคับอะต้องมีเซนส์
ทำไมไม่ drop มันเซิร์ฟเถื่อนไปเลยวะไอ้ห่าเอ้ย
โอ้โห
ดอกเป็นร้อยอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่ drop ไปเนี่ยบัตรลงดันเลยทำให้ยากทำหอกกันเลย
มีอยู่เท่าไหร่วะ เซิร์ฟเถื่อนผมมีอยู่ 500กว่าอันอะ500
มี 200 300 ใบอ่ะ
ไว้ลงไอ้ห่าแล้วเมโมเรียอย่างเงี้ยโหต้องนั่งเก็บไว้เยอะๆอีกนั่งลงเมโมเรียอีก
เฮ้ยเมโมเรียลงได้รอบเดียว
ไม่มา
โอ้โหไม่ได้อีก
เซิร์ฟจริง เซิร์ฟจริงรอบเดียว
เออรอบเดียวเองพี่ยังไม่มาด้วยอันนี้แค่ลงรายวันทุกวันก็ได้แล้วสามใบเองที่มัน
ต่อไป
ตอนเมโมเรีย
จะเราจะลงอ่ะ ลงได้แค่สามรอบเอง
นี่ไม่ได้ สองใบเฮ้ยสองใบนั้นไม่ได้เลย
เมโมเรียยังไม่มาไม่ใช่เหรอ
อ่าเฟิร์น
ข้าว
เฟิร์นนะ เอาเฟิร์นเลยอ่ะ หลบหนีจากลาวาล้มเหลว
คนจีนนะ
ไม่ตาย อ๋อตาย
ตาย
เอาโดดคู่กันก็ตายดิ
ไม่มีอะไรหรอก
เนาะคนจีนเนาะ ขึ้นมาก่อน
มาเกิดมาเกิดมา
ลงดัน50อันไหนอยู่ อ๋อเดี๋ยวลงรายวันเสร็จก็เดี๋ยวไปนี่ต่อ เออเดี๋ยวไปลง ครบยังวะ เออวะ
เออ
เออสรุปว่าไอ้ดัน 60อะฟาร์มไม่คุ้มหรอกไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวไปลงผีเสื้อต่อ
มีแค่ยาเองยาก็ได้ทุกวันอยู่แล้ววันละ3 รอบ3 รอบ
ยาอะไร
ยา Desert เนี่ยพี่3 รอบต่อตัวนะ กิน อุ้ยอุ้ย โอ้20 หลอดเลย
พบกันใหม่ข่าวนอกลู่ครับ สวัสดีครับ เจอกินดากอนเหรอ น่ารักเลยสิ
เจอจีนนะ จะตกจังเนาะ
เจอแมนติคอร์หนักกว่านี้อีกรถไอ้นี่แค่ตบเฉยๆนะ
แมนติคอเจอมาแล้วเมื่อกี้
จริง
แมนติมาแล้วพี่
เออแหละ หมุนหมุน
โอ้โห ตบอยู่ได้2 ตัวผัดกันตบผัดกันกระทืบ
ตบอยู่นั่นแหละ
เฮียกระทืบหาว่า พี่เนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรเลยตบอย่างเดียวตบอย่างเดียว
โอ้โหตบพายุอยู่เงี้ยเมื่อไหร่จะได้ลุกกัน
พายุหมุนอยู่นั่นน่ะหมุนแม่งรอบรอบลานเลย กระโดดอีกปุ้งปุ้งปุ้งบินบินกระโดด ปุ้งปุ้งพายุหมุนวิววิววิวอยู่นั่นน่ะ กดหัวอีก แล้วคิดดูสองตัวน่ะ
แมนติเห็นแล้วเจอแล้ว
มันต้องลุมฆ่าตัวเดียวพอ
เออจะไปฆ่าชาโดว์
เอ้าตัวไหนไม่ตายเนี่ย โอ้โหไอ้ห่า
กี่รอบแล้ววะ
เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะหยุดพายุทีวะเฟิร์น
นี่เจอแมนติคอร์เนี่ย
ไม่ใช่เจอกีนรอบสองแล้วเนี่ยรอบสองเจอกีนรอบแรกแมนติคอ ดวงอย่างซวยอ่ะ
ส่วนมากกินไม่ค่อยได้อะไรอ่ะ มันส่วนมากถ้าได้เป็นถ้าเจอแมนติคอร์มันจะได้ของดี
ไม่ได้ดีอะไรเลยเมื่อกี้แมนติคอทุเรศมาก
ก็ดีกว่าได้ประดับแล้วกันล่ะ ประดับกากจะตายห่า
ก็แมนติคอกากอ่ะเมื่อกี้กากมากอ่ะประดับอ่ะ
คิดว่าดีที่สุดละ
ประดับอะไร
เอาที่ลงมามีซีกับแมนติคอร์กับหมา
เฮ้ยมันซูม
เจอกินมั่งไม่เคยได้เพจสักที
ไอ้เหี้ยฟอสมาว่าให้ดูทางเสาโอ้โหทางเสาที่ขึ้นไปข้างหน้าดีกว่าไหมเฟิร์น
โอ้ยังทำร้าย ง่าย
แล้วทำลายง่ายว่ะ
นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วิ่งขึ้นหน้า
ทำลายทำลายแล้วทำลายแล้ว
ไม่ได้ แตกแล้ว
ใช้กราวิตี้บอลนะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็ดีมีกราวิตี้ก็ดี
ใช้ทีเดียว ใช้อะไรแบบเป็นที่สเต็ง
ที่ ที่ตีอยู่งั้นน่ะตีจนกว่า10หลอดอ่ะ ไอ้ยตีจนกว่าเหลือประมาณ5 วิอ่ะค่อยวิ่งขึ้นข้างหน้า
คิดแล้วมันเหนื่อยจริงดูโอนี่ถ้าไม่ลงกับคนรู้จักนะผมไม่ลงอ่ะ ได้ของได้มาแบ่งๆกัน ไม่ใช่แบบฟอสโนวาไม่เสือกแย่งไปฝัน
มันจะใช้ชื่ออะไรวะฟอนโนวาเซิร์ฟไทย
เดี๋ยว
ฟอสแฟบ
ฟอร์ดแฟบโอ้โห ขนาดไอ้อันนั้นยังใช้ดักทันเดอร์เลยของเซิร์ฟจีนเรื่องเท่กว่านี้อีกชื่อ
อืม ดากอนแฟบมึงคิดได้ไงของเจเจริญอ่ะ
ดักกอนแฟบ
เออสเพจเจริญหมดค่าเลยที่ดากอนแฟบ
จังวะ
เออผมว่าต้องมีคำว่าแฟบมา
ดากอนปรับผ้านุ่ม <laughs> มีแฟบต้องมีปรับผ้านุ่ม
เท่ที่หาย
ฟอร์ดฟอร์ดโนวาแฟบ โนวาแฟบหรือเปล่า
บอกว่าฟอสแฟบไงวะ
เหนื่อยจังวะจีนเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเจอสีแล้วจะปวดหัวกว่านี้รุดแล้วไม่
อืมใช่
เดี๋ยวเออไม่มีแท้งอ่ะวิ่งวนอยู่นั่นแหละวนอยู่นั่นแหละวนเดี๋ยววนเดี๋ยวน้ำแข็ง
แล้วมันจะมีไอ้น้ำแข็งที่ติดตามอะนั่นแหละโคตรน่าเบื่อ
โอ้โห ย
ตีกันตีกันไม่สนใจ ไฟก็ไฟออกมา เสียเวลาจริงๆเฮ้ย
แล้วมันใช้ skill มั่วนะสี่อะไม่ตรงตามหลอดมันหรอก
ตีไม่ตรงตามหลอดนะ
เออเสา
ตีน่าจะ
อยู่ไหนวะเสาไม่อยู่หน้าสองอันเหรอ
อย่างซีอะซีหลอดที่จริงมันจะใช้แค่นั้นใช่ไหมแค่ตา
แล้วทำไม มาลงด้วงตกง่ายจังเลย
ไม่รู้อ่ะเสาอยู่ไหนวะ
อันนี้ยังใช้หมดอ่ะ
รู้ขึ้นไปก่อนเฟิร์น
ฝั่งนู้น
บอกให้ตีถึง10 วิแล้วค่อยเดินมาขึ้นหน้าก็ยังได้แหม เดินขึ้นหน้าแล้วก็ตีต่ออยู่ดี
อืม อ๋อโอ้โหเสามีสองเสา
ไม่ต้องตีเสาหรอกขึ้นหน้าอย่างเดียวอะ
อืม
อืม
ตีเถอะถึง10 วิแล้วค่อยเดินขึ้นหน้าไป เมมโมรี่อะอยากได้เมมโมเรีย เนี่ยไม่ drop เลยเนี่ย
นะความรู้สึกเดียวกับผมอะลง7 รอบพี่ถึงจะได้อะ ครบ3 อันนะ
ยังไม่ได้สักรอบยังไม่ได้สักอันเลยเนี่ยมันเอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงอะตอนลงรายวันอะ4ดันอะผมไม่ได้สักอันอะพี่
นี่ไง รายวันมันเหลือ4แล้วเหรอเออมัน
ประมาณ4ดัน ผมไม่ได้เลยอะแบบไม่ได้จริงๆอะต้องมาเรียกพี่โอยลงผีเสื้อ
ก็จะ
ไม่ไหวแล้วอะ
ชอบหนี
UFCG จะหมดแล้วมั้งเนี่ย
เป็นอะไรก็หนี
ไม่หมดลงมา4รอบเองผีเสื้อ ลง4คนด้วย4รอบอะ ทำไมเปิดเป็นปัญหานะ
เราอ่านคลิปอยู่ก็
อ๋อ
พูดทุกคลิปเลย
ชอบไหมล่ะ
หนาว
เอาไปตีบอลก็จะถูกลง หน่อยนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเธอต้องใช้ไหมเหรอ
ไม่หรอกพี่เบสความจำเป็นมันต่างกัน
ถ้ามีฟอร์โนวา8คนพี่ว่า มอนหายไปเลย ดอกไม้นี่อาจจะหายไปครึ่งหลอด ยิงพร้อมกัน
เออวะ เออ
แต่
เอา
มี เหตุผล
action speed มันก็นานอยู่นะ
ก็ต่อพองกหัวเสร็จยิงแม่งทุกคนอะ สปิริตบูทแล้วยิงแม่ง ที่มันน่าสนใจ
ต้องอยู่ในฝั่งนู้นวะ
ยังไงมันก็ไม่มีอะไรให้ตีอยู่แล้วสาวเสริมอะไร
หิวไม่ถึงเนี่ย เย็ด
จีนเหมือนมันไม่มีลากนะ ไม่มี skill ลาก
โอ้มีลาก
สองตัว
<laughs> มีลากก็แย่มากอะ
มีแต่แมลง
ใครจะตีให้ใครอะ
มีแต่แมลง แมลงไม่มีหลอด SA ด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
ไม่มีรอยเอมาถึงมาเลย
เออต้องหลบอ่ะต้องหนีอย่างเดียว
โอ้โหแรงดีด็อก เปิดดิเฮ้ยได้กล่องเพิ่มเป็นกล่องหนึ่งอะไรเนี่ย
นั่นไม่มีอะไรกล่องนะกล่องหิน กล่อง
กล่องนั้นก่อนหิน ดูเมื่อกี้เปิดได้อะไรนี่ดูรอบนี้ เฮียสัตว์
อะไรนะ